รอดอันจี่รอดมึกหนูรอดมึกปลาดิบข้ากินนมก็เทแค่เนาะมือหนึ่งกายหัวมือหนึ่งอ่ะข้ากายคืนข้ากินนมก็เทแท่โอ้บอก สบายดียินดีต่ะครับเข้าวซุ้ยส,สองข้องมีนาสลุ่มผบางเด้อทุกคนเลยสบายดีกันตอนซวยทุกคนเนาะตอนนี้อยู่ที่อ่าเ์เหิออหนข้องอ่ะอาหารข้องเวยอูทุกคนเนาะ <c oughs> พอดีไม่จันโทร์ห้าว่าพอดีตอนวันนี้เขาบริกิจยากเลยแล้วก็ฝนตกแต่เสาแห้งแห้งไม่จัสไกระถูบอมาโยเครื่องโยข้องอีกยังซอยเนาะเลยว่าพากันออกมามีนาก็สิสไปตลาดเด้ล้วหมาแว่นี่ก่อนก็สิมาเดี๋ยวสิมาเบิ้งเอวตัวเอวตัวไปดูน้องพอจอยมันไปเฮือนเลยอัมาหล่าใช่ไหมเป็นไข่เหรอ ให้ซื้อว่าให้ยักเล่ะยักริทูดั๊อฟเ้ยเบื้งของลูกสาเรามีดซิมอะไรไปยักให้เบิ้งไร้ทุกคนเด็กน้อยนี้กำลัง้ะไปกับลังเอะตวกำลังจดจือจั่งตอนนี้กำลังเรียยหมอเตอรเียมไม้คนน้องตอนเชียนยกเป็นปุ๋ยเป็นมั่วห้านี่แหละจะทานนะช่วยไปจับนิดน โอ้ฝนตกแห่งแหงทุกคนกำลังแบบจมว่าจมว่ะเอาฝนมาตกดุ่นสินะมายายฝนตกแห้งหมดเลยมายายฝนตกแห้งหมดเลยมันอันนั้นน่ะมันพ่าเสน่เด๊บเด๊ะเด๊ะดทางฝนทางลมยั่วน่ะคือการยั่วเหือเบดนาเฮือดเปียกหมดเลยฝนผ่าแท้ผ่าว่าทุกคนแห้งสะใจขนาดเลยฝนเมื่อคืนนี่นะส้มเผือว่าจมว่าโอ้ตกมาจากแม่คุยนะตกมาจากซีคืนฮะคืนติดหนูบริกิจอย่างกระยากมันนั่น เพราะว่าห้ากับใครอย่างดีดยงยอ,งอย่าเบืองเกี่ยมเครื่องนี่ทุกคนเนาะเก,บก็บมาจะไปขึ้นแบบเบืองหางกัน <S <S นี่ยกไม้มาเกียเ่ยวทุกคนผู้เดรเลยม่าคิดว่าที่ตกบนมือเกี่บนหย่อมตกอีน้องฝนเนาะตกวัอนี้ข้ากสุดเพระาะว่าเอาบริคิดอย่างวันนี้ <S 1> <S 1> นเหนียวพักหน้าอย่างมีเต็มไอขูนทุกคนเนาะเพราะาน้ำสักแม่คูนได้กิด ไม่ยังประเด็นมาหลอกบิหาเลยเออคันเลยแดวลมหาเลยไอเกิลมากินเทงคันตัวนี้นะมาฟาดินสาฝนตกเี่ยบระหนะสายนเย่หิตนะง่วงเราอยู่นอท่าเราบานไฟฟ้าบดับยู่ในเฮือนดับจะมาคืนนี่พนะบดับ่ ประมาณสี่หาก้อนในหัวดับเต็มคืนนี้ฮอดได้ฮอดวรังจะล้มกันฟาดกันตรงนี้มันขวัญดีออโต้ไอ้น้องขวนโอ้มีตะเล็บนะเราจะซื้ออะไรจากอันเนาะมีตะเล็บนี่มักเหี้ยตะรอดอยู่เหิน จะกินขนมขนมมีหนามากมันน่ามากินขนมมีทุกคนหนามากเดี๋ยวบ็อกเดี๋ยวบ็อกเองยูฮานตะกี้มีหนากค่ข้ายเครื่องทุกคนแต่ว่าเป็นไข่ยงีอยทุกคนเนาะบบคอยได้ไข่ส่งแต่ว่าตะกี้ราคาเครื่องมันสิ่วถือด้บอันละห้าร้อยอันละสี่ร้อยขนมมันมีหนาเนี่ยันโอ๊กกันโอ้ยนะอันหนึ่งห้าร้อยกีบทุกคนเลย มันมีกาติกีกับป้องซ่องผ่านตัวนี้นะตัวนี้ซ่องผ่านแล้วตัวใหญ่นี่กับอ่าตัวใดตัวใหญ่นี่เท่าไรวะส้ามผ่นมานวะสร้างผ่านรืบสี่ผ่านทุคนตัวใหญ่นะตอนน้นนะแต่กับตัวแบบนี้เนี่ยกับส้ามผ่านเด่นิ้นวแพงนี่กับแพงเมื่อทุกคนเนาะเพราะว่าเครื่องส่วนไร่คือแบบที่ห้ามมาเต้ฟังไทยถ้าราคาแบบอ่าเงินกีบมันมันหลงทุกคนเนาะ เงินกี้มันต่้มนะก็เลยว่าเวลาไปซื้อเครื่องอยู่แถวนอ้องแถวแบบเราจะเป็นสร้างไทยหรือว,ว่าสร้างอื่นเหมือนกันราคาเงินมันกาา็นกสิเพิ่มขึ้นก็สิแพงตามราคาอย่าไปเบิ่งไม่จันทร์กับต้นตาลจัดจริงดีขนาดตัวยืนสไลด์ไปดีซื้อเงี่ยบุคคลไปตลาดทุกคนมาซื้ออยู่ที่นีมืดมาซื้ออยู่ที่นางเวอาหมดเลย อยสิไปตไดก็เลยว่าเอ้ยอย่าพัวฟ you know? ้าไปซะนอนนอนนอดูดับค่าดับู่ทนี้นี่บหรีเอาวไธนี่สุดทกินคือว่าแพงเฮ้ยแพงค่ายแบบพวกีนนะนี่ประเภทกีนนะแบบนี้แบบนี้ีกับห้าร้อยีบตะกินนี้ม่นีอันนี้ขนมกัซ้ำซ้ก้อนอ่าซ้ำกวอนห้าร้อยเยนิซี่ก่อนซองผัน แพงอะคุณขึ้นตามแล้วั้นทุกคนเนาะมันบริเคียกกบว่าหายเงี่ายแพงมันเป็นแบบเขาเขาซื้อมาเขาซื้อมาแพงก็ต้องแบบค่ามันก,บก็บริการไล้ไทุกคนอี่เลยเวลาค่ายเคย,คย,คยคน,น่อยแต่ยาละซี่พันห้าพันแดงละพันซ่องพันสามพันสินะเให้จุนตันไปเบิ้งไหมเี้ขึ้นมาทุกคนอยาจะเสียไมมาะสีกนกระตังขยุกอ้ยเอลย ้ไอ้อก่ะว่ะเอ้ยเนี่ยคนอันบ่มีเรียกน่ะจักเฮ็ดเด้อก็หาจักอันใดก็หาโอว่ยังสิว่ไปยังว่เลาะมาคุณน่ะเอ้ยเลเลาะมาว่อันน้ําตานี้ยิ้มปอตลอดน้ําตาีเนาะยิ้มตลอดเลาะมาหยกลว่บ่ ตัวนี้ยักล่อทตลออตัวนี้นะมาเอเดี๋ยวยิ่มาห้ามูออีกยห้ามูอีกไปนไปไปไมันเยมาไปไเดยกอูงยักห้ามออีกอุยมันยอาโต๊ะยกห้าทุกคนบอกเอาโต๊ะไปรมาเาไมาไเอาโต๊ะเอาโต๊ะไปรอบมาเอาโต๊ะยากกลางบ้านเอาโต๊ะยักรอบบ้าน

ฟังเอนฟังเัาตัวเบาเลยทุกคนเลยฟังเอาตัวเ้อเลยตัวเบาไว้ก้าวเราเอาหัวก็หันไปเอาหัวหรือเปล่าเนี่ยเอาเบื่อเนาะโอ้อยู่ดีสร้างหันลูกก็ไปเลากเข้คิดนะะก็าสร้างเนี่ยเดีเนี่ยแค่สร้างสองสองสองอันเขาถึงกับอ๋อ อสองเองเออมีเจอันเองเขาทมาห้าอันเอนี่ยเขารปสองหานเออเออสร็จหอยงอบบ๊อบกว่ไอ้กิ่งมานี่ติดจบติป้ามานออม เบื้องเบื้องว่าตาเห็ดเบียยเห็ดเบียกบอสอะไรไเราจะกินขนมมาวะฮึ ยักเมืองอีพื่อนอะเยีะเมืองกองอ้เพื่อนเพื่อนอะเยีะเมืองกองอะไรเยอะอาว้าซะอาว้าซะเดยอยเมืองกองอีกให้อะเตอร์ดิสิบ่าวอือเพื่อนอะในที่เยี่ยมเมืองกองอีกทุกคนเอ้ยไยดับตัวเจม่อคืนนีเพื่อนอะอยู่ในบ้านนะไาดับอือเพื่อนอะเพื่อนอะเอ้ย อะไรพดานน่ะู็มาันบ้า่อุ้ยอ้ใครดับเต็มคืนนี้แล้ววะใครจะเินตกใครจะมันเย็นคนเอาไวแย่งบดนนุ้ยนุ้ยนุ้ยเ้นะจับมึงตัวเองได้แล้วอน้ตาลเพี้ยง อ๋อตัวยังเห็นตัวเองบ่ออนี่ชีกนีบ่ชีกนีบ่บุกเปาอันปุยนตน้อยตแพงนะแพงเนาะปุยนอย

I'm gonna. ยูพีก็ไฟดับ่าสิคิดคิดได้ไปนำสวิคไปเปิดอนสวิคขึ้นกรบโบได้เก่าไฟมาสิเจ็บือเปล่านะไอไฟพีบดับดับโกลี่เมียป่านะเขาก็เรียกบงอันเห็นสวิกลงอยู่แล้วเขาไปเปิดขึ้นที่มันก็ไฟมันก็บบขึ้นคือเก่า

พีิกจะล่อดดลงฮึดจะ,ะร่องอะไรฮึดอ้ล่อลงอะอ่ะอนะคว่าาจะล่องฮึดแหงวะดีวเออล่องฮึดล่องฮึดแหง

หนักเีเดียาบาเลยไมเพยงเเดียยเอาัวอก่้อนตกลงเลยมันมีงเือนฉร่นคืนคือเขามาเคดเคียรเคค่าเขาสีนมนจะมตั้งหรอไอจีน่อยอาหน่อยเนาะขนบรันมาเดียวไข่บ้าอยาบ้า

ลูกเอวคนี่นี่มีพวกมือคุณเออเงินดูวาแต่กลังออ่น่พี่ันกนัง่าเลยค่บอกคอเนก็ืสุด แอนจูบบอเขาแบบเตห้ามบอ้อยกคนมาวนักเตนี Snow ้ก็อือออีกคนนึงเยยาด้วยะดูเอว่ยสักสามพันด้วมืดละข้ากินนมก็เทะเนาะมือหนึ่งกายหัวมือหนึ่งอะข้ากายขึ้นข้ากินนมคือเทะแท้ โอ้บอกตีนี้ไปกินนมาเมี้นแทะหัวย mm ่ hmm. <h ook> งางลิ้นมาย่งางเลาะมาว่าตีนี่คือเมี้นแทะ <c oughs> ตัวนี้น้ำตา <c oughs> ตัวนี้น้ำตาตัวนี้ซึมแตะะ่เราเอาน้ำตาตัวนี้เนาะเหนไหมอางไปอันล้องอ่ะที่ช่างให้ได้เห็นไหมกาจังว่า

宁少，宁少，宁少 <laughs>，宁少 <laughs> <水>，宁 <laughs> 少，宁少，宁少<在>，宁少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 ，宁 Di <laughs> <laughs> ừ. ừ. ừ, bóng dư chữa hoa hoa chắc các ngay hên hoa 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 ừ <laughs> แม่อยู่บ่อซองคนอะครับข้าิอภิษัลทภิษังตอนนี้อิัวยรอา่างต้องนะเขาอภิษนะับายตอนที่แล้วน้ำมัดกับห็นน้ตัวนึน

ตัวเป็ดไว้ต่อมาดีดแม่กับพ้งแซบแซ่บอร่อยเลยเลยทั้งท่้า่งท้ข้าวเบอร์พัน้าวเจี้ยทัี่แกะตังโอ้หนาแล้นะฮึ่มอ ก um ๋ยจะจมยางจะจมยางบ่จะจมยางกะอ้ไม่ตูคุณอ่คุณเ้ยคุณไหมเออจ้าูุหน้ะบ่อเอคือเป็นตู้บอลตูต้หอนว่ะจริงจัจริงจสบายดี

กินยังไงตัวโอ้อ oh, ันเดือยาพาอันมีบอลมอันเดือดอันเดือดอันเดือดมอ่นเยินเด้อดทุกคนเป่ะนะมากมากตอนแบบมาจืนอยู่นี่นะทุกคนลมเขาดีแล้วกับเรียบเบิ้ลมา าชิ้ออไปตลาดทุกคนอตัวเฮฟว์ไรซ์ซัมปุนโอ้ปูสิโบแข้งวะ่ะตัวตะสมปุนเลยท่าเจ็บเอวตัวเฮฟว์ไรซ์ซัม <S 1> <S 1> เอวล,ลั่นตับลั่นตับมปกินขนมหนาซื้อขนมซื้อขน,ม,อขนมกิน,นก,กันามากินขนมมันใจนี่อยากซื้อมาไว้เป็นเป็นท่งเลยทุกคนเป็นเป็นกระปิบเลยค่ะ ก็ตัวีขึ้นไหมที่ตัวนี้ไปกินก่อนโอ้มาพี่มาพี่มาพี่ปอใส่เกิบอีกไม่เห็นเนี่ไม่เห็นไปจ้ะหัวอีกไปไหวแทะปอพูดนะไปไหวแท้แะ่ห้มาทันกอโย โคงๆคๆงคงอะไรมาเลยอะไรมาเลยเดี๋ยวเดไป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 ๆอไปไปไไปไปไปไามาเอาตัวสิพายขี like ้ดรอฮาราทุกคนเปิดไปเลยไปเลยอืมอๆๆๆ Không, không, hôn Cặp lăng hắn, cặp lăng hắn Cặp lăng hắn Đây lên Cô hào nhìn được kheo bộ ốc

เย็จะปักตัวนามันนะก็ตัวพักเอี่อาแพงไม่โรตนี่ยละกันเกือบเยต้องติเกือบแฟชั่นเอปปาป้ไปเลยไปเลยไปเลยเอามาเลยเอาเลยเอาเลยหยุดไหมตัวเราหยุดมึงดูหยุดดูสทให้เราเราหยุดหยุดมึงด้อต้องยูดูสิให้บ่หนุ่ย นีม่มันแต่สั่งเท่าน้นแสั่งเท่าไอ,อมาขี้โลดไหมขี้โรดล่อบอตัวน,นี้ยังล่อตลอดตอนนัวเลยเนาะไปยังที่ะะบนเก้าเนาะเดอโอยอันนี้จัดแวอันนี้ถ้าซื้อปืนตอวน,นี้มาอีอาปยปมาลงอีกเจ็ร้อยาย

น้ำตาลย่งดน้ำตาลคือว่าย่งละบนาตเอาข้าูตุย็นแล้วย่างละบ่จะเอาไปนทุกคนเอาไปฮิดทอดกล้วยเลยเอาไม่เอาอันนี้เอาเปงยังมีมละมัละแตนี่เลยทุกคนนี่น้ำตากรยังเอาแต่นี้กินแี่นี่นะสีต่างสุดตยสุดคนตางสุดต่าบ่างยเนี่ยเขาพูอย่าไกันรวเอนวนง เจ็ดสิบสามพันแม่นน้ำตาลอย่างอืติยิเอาแต่อันนี้พอดีเลยอูเวตให้กินคนน้อยกินตามกินเข้าวอกมาพอดีเขาจ้าจโทรห้ามามาแกรดให้เดียวสัลดอ่าเขาเจ้ามันมันตายเรียงโมโออ้อ่อโมไปนี้เลยธรรมจอนนี้ท่ากินข้าวล้วก็ฟ้ามาเลย หนัวก็น่าทุกคนเอารถมาน้ำได้ลงไปพอดีมีนวมาตราสลายรีวิติดรถมานน้ำได้ซะไอ้ตัวยังน่านา้ว่าให้ตัวอยังไอ้ตัวหลักดินเพราะว่าเอาต้นตาลมากับขับรถก็ว่ามาได้ทุกคนเนาะเสียมมาดามาแก้มันก็ยากนะ ไปบ้าไะไตัวมันนหรเดียวมาที่น้เอที่นีมันเถียงนะซยนี่วอ้่อมกับว้เอาเลยมยขึ้นเลย เล่นไปเทะรถมุกรถจะรืดๆเลยเนาะ อยู่ฮาไลเลนี่เน,ะน,นาะพ่อแม่ก็ทีไดเอาไปอะตอนนี้กลับมาฮอดเหืานอะไรอทุกคนฮอด์เมียร์จนรับมานำรถหรือขวบมอยากนอนฮะ,ววะแม่นจะมาหลับมานำรถควบแยกนอนตอนไปก็หลับไปตอนมาก็หลับมาอีกพอด,ดีบ่ฮอดแล้วพอด,ดีอะเพราะข้าเจ้าเอารถไปเลยข้าเจ้าขึ้นรถมานำซ่องคนเนาะก็เลยว่าได้ตื่น เดี๋ยวคลิปนี้นาะจะข้อตลาไปแล้วทุกคนจะได้กระฟ้าทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจรายการในคลิปต่อไปในเพือในคลิปนี้ข้อตลาไปก่อนมาเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ